ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Speed Vibes วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งใน SUV ที่ได้รับความคาดหวังมากที่สุด ในปี 2025 นั่นก็คือ Ford Everest SUV ที่แข็งแกร่งแต่หรูหราถูกออกแบบมาให้ครองถนนในเมือง และเส้นทางออฟโรดได้อย่างลงตัวหากคุณกำลังมองหารถที่รวมความหรูหราเทคโนโลยี และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมอย่าพลาดชม เพราะ Ford Everest 2025 มาพร้อมกับทุกสิ่งที่นักผจญภัยและครอบครัวต้องการ Ford Everest เป็น SUV ขนาดกลางที่มีความสามารถรอบด้านไม่ว่าคุณจะใช้ในการเดินทางประจำวันท่องเที่ยวทางไกลหรือขับผ่านเส้นทางที่ท้าทายโครงสร้างตัวถังแบบ Ladder Frame ที่แข็งแกร่งมอบ DNA ของรถออฟโรดอย่างแท้จริง พร้อมด้วยความสะดวกสบายระดับพรีเมียมรุ่นปี 2025 ได้รับการปรับปรุงในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะให้ดียิ่งขึ้นทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในกลุ่มนี้ จากแรกเห็น Ford Everest 2025 สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ที่ดุดัน และทรงพลังกระจังหน้าใหม่ ได้รับการออกแบบ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมลวดลายตาข่ายที่โดดเด่นไฟหน้าเลดทรงเพรียวบางไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงามแต่ยังให้แสงสว่างที่ยอดเยี่ยมเส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง และช่วยเพิ่มหลักอากาศพลศาสตร์ล้ออลลอยลายใหม่ เสริมความโดดเด่นให้กับรถมากขึ้นฟอร์ดยังได้เพิ่มสีใหม่ เพื่อให้ Everest โดดเด่นยิ่งขึ้นไฟท้ายเลดและประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานราวหลังคาและบันไดข้างช่วยเพิ่มประโยชน์ใช้สอยทำไม ห้อ SUV คันนี้ไม่ได้มีแค่ความสวยงามแต่ยังพร้อมสำหรับทุกการผจญภัย เมื่อเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และทันสมัยวัสดุคุณภาพสูงถูกใช้ทั่วทั้งห้องโดยสาร ตั้งแต่พื้นผิวสัมผัสนุ่มไปจนถึงเบาะหนังพรีเมียมรุ่นปี 2025 มาพร้อมหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด 12 นิ้วที่ขับเคลื่อนโดยซอฟต์แวร์ Ford Sync 4 รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัล ขนาด 12.4 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์และสามารถปรับแต่งได้ไฟส่องสว่างภายในแบบ Ambient หลังคาซันรูฟพาโนรามาและระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบหลายโซน สร้างบรรยากาศที่สะดวกสบายและหรูหรา การจัดที่นั่งในแถวที่ 2 และ 3 มีความยืดหยุ่นสูงทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับครอบครัว หรือผู้ที่เดินทางกับผู้โดยสารเป็นประจำ ด้านสมรรถนะ Ford Everest 2025 มา พร้อมเครื่องยนต์ให้เลือก 2 แบบได้แก่เครื่องยนต์ดีเซล DI Turbo 2.0 ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล V6 Turbo 3.0 ลิตร ที่มอบแรงบิด และประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และประหยัดน้ำมันมากขึ้นระบบขับเคลื่อน 4 และอัจฉริยะของ Everest มีโหมดการขับขี่หลายแบบเช่น Normal Eco Tow Slippery Mud Rush และ Sand เพื่อให้เหมาะกับสภาพเส้นทางต่างๆ ระบบกันสะเทือน ที่ได้รับการปรับปรุงช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรดฟอร์ดยังเพิ่มฉนวนกันเสียงเพื่อลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารทำให้ขับขี่ได้อย่างเงียบสบายแม้ที่ความเร็วสูง หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ Ford Everest 2025 คือเทคโนโลยีความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ล้ำสมัย มาพร้อมแพ็กเกจ Ford Co-Pilot 360 ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติกล้องรอบคัน ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย ในการจอดและขับขี่ให้สะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัวขณะลากจูง ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลากพ่วงเรือหรือคาราวานด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ระดับ 5 ดาว Everest จึงเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ปลอดภัยที่สุดในตลาด ในด้านราคา Ford Everest 2025 ยังคงมีความสามารถในการแข่งขัน ในตลาด SUV ขนาดกลาง โดยรุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,900,000 บาท ในขณะที่รุ่นสูงสุด พร้อมเครื่องยนต์ V6 และอุปกรณ์พรีเมียมสามารถสูงถึง 2,500,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner และ Mitsubishi Pajero Sport ที่ Ford Everest มีความได้เปรียบในเรื่องเทคโนโลยีความหรูหรา และสมรรถนะการขับขี่ ทำไม Ford Everest 2025 ถึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม อย่างแรกคือความสามารถในการเป็น SUV ที่ครอบคลุมทุกด้าน ทั้งความหรูหรา เทคโนโลยี ล้ำสมัย และสมรรถนะออฟโรดที่ยอดเยี่ยมประการที่ 2 Ford ให้ความสำคัญกับนวัตกรรม ทำให้รุ่นนี้เต็มไปด้วยฟีเจอร์อัจฉริยะที่เพิ่มความสะดวกสบาย และความปลอดภัย และสุดท้ายดีไซน์ที่แข็งแกร่ง พร้อมมูลค่าขายต่อที่สูงทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่รัก SUV หากคุณกำลังมองหา SUV ที่สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างลงตัวพร้อมมอบความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Ford Everest 2025 เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามคุณคิดอย่างไรกับ SUV คันนี้ แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Auto Speed Vibes เพื่อรับชมรีวิวรถหรูและข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นใหม่ พบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าแล้ว เจอกันบนท้องถนน